สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาต้มไก่กันนะครับ ที่บ้านสมชายนะครับเฮาก็ขั้นแรกเฮาสิเริ่มจากการลวกขนก่อนนะครับ จุ่มน้ำลงไป ต่อไปก็เฮาลวกขนแล้วล่ะครับ ต่อไปมันสิเป็นการล้างน้ำแล้วก็มาล่นนะครับให้ขนมันสะอาดเฮาจังสิต้มได้นะครับ ติดติดตามตอนต่อไปครับ เฮาก็
แพ้ก็ยอมรับแพ้
ทำความสะอาดเอาขนออกให้มันเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้นำมาทัน
ต่อไปเราก็สิไปออกกำลังกายก่อนนะครับ
บักเบี้ยวมันคือเรีย
ประมาณทุ่มหนึ่งเราจังสิมา
บักเบี้ยวโอ้บักเบี้ยวเร็วโพด
คั่วแล้วก็ต้ม แล้วก็กลั่นไก่นะครับโอเคครับผม มื้อนี้นะครับ หลังจากที่เราเตะบอลแล้วเราก็สิมาคั่วไก่นะครับ เพื่อ เฮาสิต้มแล้วเราก็สิกลั่นนะครับ รอชิมฝีมือจากเชฟ kong ได้เลยครับ ขอบคุณครับผม
อันนี้พบกับปลาแดกดังไฟครับ คุยกับก่อนนะครับ
มื้อนี้มาอยู่กับผมครับ คนดังครับ
ดังอีหลีครับ ดังไฟ เอ่อมากับผู้ร่วมอุดมการณ์ครับ ไปซื้อหยังมาครับ
บักพริกกับนมครับ มาครับต้มมาม่าต่อครับ จากเชฟเติงครับรอซิมฝีมือเลยครับแซ่บคือกันครับ เพราะว่าบ่ต้องปรุงเขาปรุงไปแล้ว
มากับกล่อง อ่าตอนนี้เขาก็ใกล้สิใกล้สิแล้วนะครับถ้าเหลือซับ ชำแหละแล้วก็เขาจะเอาลงหม้อแล้วก็ เขาก็จะไปกันนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยว เข้าไทยนะครับ ขนาดไก่ยังมีหัวใจแต่ทำไมคุณไม่มีหัวใจเหมือนไก่เลย
เจอกันหลังฟักเสร็จครับ
นะครับตอนนี้หลังจากที่เรา ชำแหละไก่แล้วเราก็สิตำเครื่องแล้วครับเพื่อจะกันไก่นะครับผม เดี๋ยวจังไดก็คอยรอชมนะครับตอนต่อไปครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ เชฟหิวนะครับ กินมาม่าฆ่าเวลาครับ รอต้มไก่กับกันไก่ครับ ไม่รู้จะได้กินวันไหน
สวยๆครับแซ่บๆ อื้อหือ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
เอาเลย
ต่อไปเขาก็ใส่เกลือนะครับเพื่อการปรุงรสในการต้มไก่นะครับผม อ่า จากนี้นะครับเฮาเฮากับปรุงเรียบร้อยนะครับเราก็สิเอาเนื้อไก่ลงนะครับผม เอาลงเลยนะครับ โอ้ตก
เรื่องไก่ตก โอ้โห
หลังจากที่เฮา ทางคุณนะครับเฮาก็ต้มไก่นะครับข้างนอกวันนี้ก็สิกันนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดสองเมนูนะครับวันนี้โอเคครับผม
ครับเข้าใจแล้วครับเชฟ
ตอนนี้มันกันไก่ห้องไก่สุกแล้วนะครับเหลือเหลือต้มไก่ข้างนอกครับเรารอสักแป๊บห้องก็จะได้กินนะครับผม แล้วตอนกินเราห้องไทยบรรยากาศ ให้เบิ่งนะครับว่าในกิน หอมๆเลยครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การไก่ของห้องกับอู้ก็กลิ่นหอมอยู่ครับ หอมอีหลีครับบ่ได้ว่าย่องเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไปห้องไปข้างนอกกันนะครับ ไป ห้องเหลือต้มไก่นะครับที่ยังไม่สุกกับปรุงอีกจังน้อยก็คงจะได้กินแล้วครับผมโอเคครับผม อยากกล่องว่าวันนี้ ตอนนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วครับต้มไก่เขาสุกแล้วครับผมปรุงรสชาติยังเขากลมกล่อมแล้ว กัดโดนเติมอยู่ครับเพื่อจะได้กินครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ถึงตอนเฮากินเดี๋ยวเฮาถ่ายบรรยากาศการกินข้าวแซ่บๆของเฮา ให้เบิ่งนะครับ โอเคครับผม